แบบซี่เนาะเอาห่างๆกันนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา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 
มันดูดเลยเด้
เออ
หามันดูดเข้า สมุกเลย
มันซึกน้ำมือแบบแม่นบ่ได้มันซึก
เพิ่นว่ามันมีน้ำบ่นี่น่ะ
เออแม่นแม่นแม่น
น้ำมือแม่นบ่อันนี้นะ
อ๋
เออมันก็เป็น
อันนี้เจ้า
อ
เดี๋ยวนี้เนาะ
บ่เคยแล้วเจ้าสิกรรมมันแน่นแน่
แม่นถ้าเจ้าถือหญ้าเวลานั้นเราก็ต้องเอาออกบ่นี่น่ะ
เออ ป้า ท้องหลายก้อนได้ป่ะทาท้องหลายก้อน
แบบใดนะ
เขาบอกเอาเขียวอันนี้เขาต้องเอาออกบ่นี่
เอาออกแล้วมันหักเลยค่อยจอ
อันนั้นมันลดล้มตัวนั้น โอ
รถ้ล้ม
โอ้
โดย
รถใหญ่ ราคามันก็สิแพงกว่ากัน
โอ้
โดย โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับมุกดากับพี่แหละทุกคนเลยเนาะ อยู่เฮือนบ้าน <laughs> อยู่บ้านน้องโบก็คือซึ่งมื้อนี้ก็ มาพร้อมข่าวดีนะเนาะก็คือมื้อนี้ก็ได้นัดทางไอ้สร้างเพิ่นมาเจาะน้ำให้ตอนนี้ก็ คือกำลังกะเกียมอุปกรณ์อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็ทางเพิ่นก็ ดูดน้ำมาใส่เอาน้ำให้ทางไอ้สร้างเพิ่นเดี๋ยวทางสามมุกดาวันก็สิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สายน้ำสู่ชีวิตแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดินไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะยังบรึมๆอยู่เอ้าก่อนอื่นมาทักทายสบายดีบ่าวทาก่อนอ่ะสบายดีบ่าวทา
โดยสมัยดีสมุกโดย
<laughs> โดย มานำกันคือเก่าเนาะเฮามื้อนี้เนาะโดยเป็นจังได๋บ่าวทาเจ้าเข้าไปเบิ่งคืออยู่บ่
แม่นมานำกันคือเก่า คืออยู่
คักอยู่บ่ คืออยู่บ่
แม่นๆตอนนี้เพิ่นกำลังดูดน้ำ
เออ ไปซะ
กำลังกะเกียมแล้วสมุกเลย
โดยไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โต ป้าบ่ถามอีหยังสายน้ำสู่ชีวิตแท้นี่ บ่ ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปน้ำมันนี่เพิ่นแลนี่ผู้ โอ้เพิ่นดูดเอาน้ำนองตัวนี้บ่ทา
แม่น
ป้า สายโปมบ่เฮ้ยนี่
สายที่นั่นในสมุกที่เพิ่น
พายเอาในบาทาทงนะ
ใส่อ้อยหั้นนะ
โดย ผู้น่ะนางเอกเฮาก็นั่งอยู่พุ่นแหละทุกคนเลยผู้
เอ๊ะเดี๋ยวนี้น้ำมันหัวหลายโพด
ป้า
อุ้ย
สบายดีเด้อทั้งพ่อ
โอ้ยสบายดี
<laughs> มีหยังคือหัวลายแท้นี่
แล้วว่าไปยืมเขามาน่ะมัน หัวก็หัวได้แฮะจังวะเขา
เอ อ
ดูดน้ำใส่ตะกร้า
อืมันเป็นสายนั้นในสมุกสายที่เขาเจ้าดูดใส่อ้อยนะ
แม่น
เป็นรูเป็นรูไปนะ
สายน้ำหยศเขา
โดย มาเบิ่งอะมาหาทางน้องโบก่อน
พูดโอ้ยมันก็บ่ได้แล้วพี่
<laughs> แตกอ้าๆเลยในหันเนาะ อีหล่าสบายดีป้าลุงเลยลูก เอานี่เอา ป้าเบิ่งเบิ่งอย่ามาห่มก่อน ผู้น้ำไหลทั่วทีบทั่วแดนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โพดโพ <laughs> ใส่ปินมาพี่
อึบอับโป
เออ ใส่เพิ่นมาแต่โดนเติบแล้วบ่อีหล่ะ
หากก็มาฮอดว่างบ่ทันได้หึงนะ
คือแต่งตัวงามแท้
ให้แต่งตัวรับแบบมีข่าวดีซะแบบรับแขกนะ
เอ อ ฮับแขก <laughs> โอ้ยเนาะ ป้าเพิ่นก็คือตอนนี้ค่ะเพิ่นยังบ่ทันได้เจาะแม่นบ่อีหล่ะ
โดยเพราะว่าน้ำยังขึ้นบ่พอเพิ่นก็เลยต้องท่ากับ ว่าคันใช้ท่อหนาก็แม่นได้เปลี่ยนถ้าเพิ่นเอามาใหม่นะ
แม่นก็คืออันน่ะ เอื้อยได้ไป เว้ากับช่างเนาะ
อ๋อ
ก็คือในราคาท่อปกติหั้นเขาเจ้าสิเฮ็ดในราคา 6,500
โดย
แล้วเอื้อยก็เลยอยากเอาแบบมาตรฐานให้โตก็เลยตกอยู่ราคา
โดย
8,500 แต่ว่าเอื้อยต่อเพิ่นก็เพิ่นจะลดให้อยู่เหลือประมาณ 8,300
โดย
แต่พอมาที่นี่ช่างเพิ่นเอาท่อบางมาให้แม่นบ่
โดย
โอ้ยโอ้ยช่างเฮานี่ก็ได้
ก็เลยอั่น ท่าซะก่อนว่าบัดนี้
แต่ก็เฮาก็เลยคุยกับเพิ่นแหน่เนาะสมมุติเนาะ
โดยก็บ่เป็นหยังดอกเนาะก็
ให้ลูกน้องเพิ่นโทรหาเพิ่นแล้วนะ
โดย ก็ บ่โดนเดี๋ยวเพิ่นก็จะเอามาเนาะเพราะว่าเราสั่งก็เป็นแบบท่อมาตรฐานทุกคนแต่ว่าเพิ่นเอามาแบบท่อธรรมดาสงสัยสื่อสารกันผิด
โดยลูก
<laughs> สื่อสารผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> กลับไปกลับมาแล้ว เอาเบิ่งซะเดี๋ยวขอตัวไปทางพุ่นก่อนเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เบิ่ง
ตัวจริง
เบิ่งเดี๋ยวให้น้องโบพาไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้ารู้สึกว่าท่อน้ำนี่สู้ชีวิตคือคนเลยเนาะ
สู้ชีวิตแรงเด้
โอดโพอีหลีเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เหยียบไว้บ่ มันหัวแรงบ่เด้อ
เหยียบไปน้ำพะนะ <laughs> สิไป
หัวนี่สมมุติ
ป้าจะสิไปเหยียบเบิดมือให้มันกะนั่นแล้ว
หากระเต็มจักถังแล้วน้องนี่
ยังบ่ทันเต็มจักถังถังมันสายหัวแน่หากก็ได้ส่ำนี้
ยังไหม
ป้อมันออกอยู่พูดเบิดแล้วน้ำมีแต่ซ้ำนี่
โอ้คิดว่าเต็มก็ได้สามมุกได้นี่
โอ้เพิ่นสิเจาะในนี่เลยบ่
เพิ่นยามเลยสามมุกไว้คนภาษีนั่นนี่
ยามบ่ยามไม่ได้นะ
แม่น นี่เด้สามมุกนี่
ใช้
นี่ฮะเด็กกันเพิ่นยามนี่
ไปได้นะ
นี่เด้
ยามไปได้นะบ่ทา
ให้ ยามให้เบิ่งอ้ายยามให้เพิ่นเบิ่งนี่
ยามแบบได้นะ
ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
<laughs>
ว่าเพิ่นยามได้บ่ทากันยังเข้าใจผิดเด้สามมุก
ยามแบบได้นะบ่ทา
จับเบิ่งได้บ่นี่
อายกล้องเลยเด้อ
แม่น
โอ้ยบ่อายบ่อาย
ยามบ่เป็นกัน
ถ้าว่ามันมีน้ำแบบเล็กมันจะเข้า
ถ้ามีน้ำมันหลุดเข้าคันสมุก
คือแบบนี้เนาะ
ฮะ
เล็กเส้นธรรมดาสมุก
แบบนี้ทรายน้ำมันมาแบบนี้นี่
โดย
สมมติเรายามไปนี่เขาสมมติว่ามันมีน้ำเลย
น่าสมุก
ถ้าว่ามันมีน้ำมันจะดูดเขาเองมันเลย
พุ่นสมุกเจ้าก็ต้องไปเบิ่งทางหน้าเพิ่นพุ่นเด็กทางหน้าพุ่น
ใช่ เฮ้ยต้องไปทางหน้าบ่เอาเบิ่งซะเอา
นี่
เพราะว่าทรายน้ำมันมาแบบนั้นเลย
โดย
ถ้าว่ามันบ่มีน้ำมันบ่เข้าเนี่ยถ้าว่ามันมีน้ำเนี่ยมันเข้าฮะ
โอ
มันเข้า
มัน
้
เองมันได้สมุกเจ้าลองมึงแม่ข่อยเฮ็ดลองมึงแล้ว
สิดูดเขาเองเลย
ลองโอ้ค่ะ
เข้าอีดีสมุก
เบิ่งจะมาจับกั้งข่อยดู
ว่าจะลองยามมันไปให้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวให้สามุก
เด้อสมุกนี่เนี่ย
เออเอา
เอาขาลองมึง
เออ
ขามันมุ้ยน้ำมันบ่เข้าเพิ่นมาอายน้ำมันขึ้นมามันหลุดกันกับเหล็กพุ่นน่ะ
เออ เออเออเอา
ผ่านสมุกมันเข้าอีกมันนะ โอ้ตากอะ
อ้าวเบิ่งดูบ่ทาข่อยอ้ยากสัมผัสแล้วเบิ่งนี่อ้าว
โอ ย
มันว่าบ่เคยคือ
สั่งว่าแท้
แม่น
เป็นว่าเฮ็ดแบบเล่น
เบิ่ง
เพิ่นว่าอายน้ำมันขึ้นมาสมุก
แบบหยังอะนะแต่จริงมันบ่แม่นมันเข้าเองมันได้มันดูดเอง
เอ อเบิ่งอะ เดี๋ยวสิพิสูจน์ให้เบิ่ง <laughs> รอบสามอ่ะลองเบิ่งลองเบิ่งอ่ะเฮ็ดแบบซี้เนาะอ่ะห่างๆกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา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 
มันดูดเลยเด้เนี่ย
เออ
หามันดูดเข้าเอง สมุกเลย
มันรู้สึกนำมือแม่นบ่เอ้ยรู้สึก
เพิ่นว่ามันมีน้ำบ่นี่น่ะ
เออแม่นๆ
นำมือแม่นบ่เด้
อ๋
ๆเออมันก็เป็น
ๆอันนี้เจ้า
อ
แนวนี้เนาะ
บ่เคยแล้วเจ้าสิกรรมมันแน่นแน่
แม่นถ้าเจ้าถือย่างไปบนอื่นมันก็บ่เข้าไอ้สมุก
เออ แม่นบ่เออ
แม่น สร้างเป็นข้อยว่าข้อยคิดว่าเครื่องดูดน้ำแบบเครื่องที่เพิ่นยามแบบอันนั้นนะ
สมว่าเพิ่น
แบบว่า
สมุก
ข้อย
อลังการ
ละคิดอยู่แบบว่าอันอิหยังคิดว่าเพิ่นแบบว่าเจาะใส่ก็เจาะหาโลดหั้นนะ
เบิ่งสิลองเบิ่ง
โดยโดย
เออบ่แม่นเนาะ
บ่ เราต้องยามเอาก่อนไหน
อ้าวน้องโบเพิ่นลองเบิ่งมื้อนี้
คันว่าเราจ่อไปโลดมันสิบ่มีน้ำ
เออ
มันก็บ่ได้
<laughs> พู้นย่างมาแต่พุ่น ย่างมาแต่พุ่นย่างมาแต่
เอามา
เออๆๆ
เจ้ากรรมสิรวมๆในจักหน้อยบ่กรรมแฮง
มันสิเงียบเข้าเองมันเลย
เอาเฮ็ดยางออกกว่าเก่าบาดนี้
ระวังคอกกันไว้ล้มนะ ดูดบ่
อ้าว
มันบ่ดูดกำบ่เป็นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ บ่อยากรู้ต้องลองเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นกำใกล้ๆกัน
เออ
อ๋อเราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะน้องกำเนิดเพิ่นจัก
บ่เห็นเล่น
เอาให้มือออกมา
ห่านมันเข้าเองมันเลยน้อง
เออป้าเบิ่งๆๆ
เอ อมันเข้าเองมันค่ะ
เพิ่นว่าเหล็กเส้นธรรมดาสมมุติเหล็กเส้นแบบก่อเรือนก่อสร้างนี่
แม่นบ่ อันนี้ฮะ
แม่น
เออมีหยังมันก็เป็นแนวนั้นเนาะ
แบบอายน้ำมันขึ้นมามันดูดกับอันนี้เพิ่นว่า
เออบาทาข่อยเพิ่งจะ
อ๋อข้อยก็บ่รู้
สิแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคันว่าคือบ่เจาะน้ำให้น้องโบก็บ่มีประสบการณ์เนาะบาทา
โดย
โอ๊ยตายๆๆๆๆ
ข้อยคิดว่าเครื่องแบบแนวยามแบบนั้นเนาะสมมุติ
เจ้าคิดแบบซั้นข่อยแฮ่งกะเตะนะข่อยคิดว่าเออเหมาะเจาะบ่อนนี้ก็เจาะลงโลด
บ่เพิ่นต้องยามก่อนว่ามัน
เออต้องยามก่อนเนาะพ่อแม่แบบ
มีน้ำบ่อนใดบ่มี
รู้สึกว่าเวลาสมมุกดาวันสัมผัส
สมมุติเจ้าย่างไปบ่อนนั้นมันบ่ได้มีเดะ
แม่นบ่เบิ่งๆอ่ะลองมาแต่พี่อะ
แม่น
มาเด้อข่อยสิลองพี่เด้อ เดี๋ยวๆอ่ะเบิ่งเด้อว่าอยู่นี่น้ำเนาะ เบิ่งเฮ้ยเราต้องย่างไปทางไหนย่างพุ่นบ่
ย่างมาพี่เด้อสมมุติ
เอออ่ะโอเคเอ๊
บ่ใดบ่มีน้ำมันสิบ่เข้าไอ้สมมุติ
แม่นบ่ เอาบ่ทาเอา
หานบ่นี้มันมีน้ำเด้อสมมุติ
เออ
มันเข้าเองมัน
ทางน้ำมานี่
เนาะ
ทางน้ำมันมานี่
เออ
อ๋อ
เบิ่งดูบ่ทาข่อยบ่ไปทางน้ำลองเบิ่งดูบัดนี้ <laughs> เบิ่งข่อยสิไปทางนี้เด้อบัดนี้เด้อ ถือว่าเราไปทางนี้มันสิไปนำเราบ่ เออกะทางน้ำคือเก่าใด
ทางน้ำทางน้ำสมุก
เอ อ
อ๋อให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่สมุกเด็กแบบ
ปาเบิ่งๆมาพี่บ่ทาฮ้อนแดดเด้ข่อย
อยู่บ่น้อยนี่เจ้าจื้อเฮาได้อยู่บ่วะ
ปา แบบ เหล็กอะเหล็กธรรมดาเนาะ
เล็กแบบก่อเรือนเหล็กเส้นเหล็กน้อยๆเหล็กหก
เอ อ เฮ็ดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าบ่นั่นก็บ่ฮู้เนาะ
บ่ทาก็ยัง แม่นเพิ่นว่าอายน้ำมันสิดูดเข้ามานี่สมุก
เอ
มันสิดูดเข้าบ่อนใดมันมีน้ำนะ
อ โอ้
อืม
แบบอายน้ำมันขึ้นมาเพิ่นว่า
โอ้คักเด้เนาะ
โอ้ข้อยก็บ่รู้ตั้งแต่เกิด
<laughs> อย่าว่าเจ้าคือข่อยก็คือกันแหละคันคือบ่ได้มาเจาะน้ำให้น้องโบก็บ่ฮู้เนาะอีหล่าเด้คือ
หาก็ได้ยินเพิ่นเว้า
โดยคือกันบ่เคยรู้แล้วบ่เห็นอีก
ฮู้ก่อน <laughs>
ข้อยคิดว่าเครื่องแบบเพิ่นยามแบบคือเป็นแบบนั้นนะสมุก
ข่อยคิดว่าเครื่องมันแบบมันก็คือสิมาตรฐานเติบหนึงเนาะ
แม่น
บัดพวดใช้แล้วมันบ่มีอิหยังเลย มันมีแต่เหล็กสองอันแกแลอยู่เออ
ยามมันงอดเข้าเองเนาะสมุกบ่อนใดมีน้ำเนาะ
แม่นมันก็สิตีเข้ากันแบบนี้เลยนี่แล้วเราอยู่จั่งซี้ให้เห็นบ่มันตีเข้ากันเองมันเลยเฮาบ่ทั้งๆที่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ทุกคนนี่ ฮะ ฮะมันอวยเสียเองมัน <laughs>
บ่อนใดบ่มีน้ำเพิ่นว่ามันสิบ่เข้าหากัน
เออมันเวลาเราไปแบบซี้มันก็สิซื่อแบบนี้เลยเนาะ
สิซื่ออยู่ โดย
อืมเอาๆก็ถือว่าได้ประสบการณ์อีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันบ่ซั้นก็บ่ฮู้บ่ท่าข้อยก็เพิ่งจะได้ยินเจ้าเว้า
แม่นก็เอ้าข้อยมาข้อยก็บ่รู้คือกันข้อยก็ถามเพิ่น
เอ อ อืมอือๆๆ อันคือท่อนี่หาเพิ่นเอามาให้เราผิดแม่นบ่บ่ท่า
แม่น
ท่อนะเพิ่นเอามาพิษเดี๋ยวเพิ่นสิเอาตัวนามาตำหลัง
อืม โดยก็คือ
คือว่ามันเป็นท่อวางนี่สมุก
โดยแต่เราสิเอาให้น้องโบแบบตัวมาตรฐานเลยเนาะ
โดย
แต่ก่อนน่ะคันคือว่าเราเอาราคาธรรมดาก็ จะเป็นท่อนี้ทุกคนเลยแต่ว่าเราคิดว่าน้องเพิ่นนี่ก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้ไฟมาเพื่อเรือนซานแล้วเนาะ
โดย
แล้วก็แบบเวลาเราอิ้วก็ให้แบบมันมาตรฐานแน่
เราก็ย้านมันหักไว้เนาะสมุกท่อนั้นมันเป็นวางนะ
แม่น ก็ต้องเอาท่อแบบ
ท่อของไทยสมุกเลย
มาตรฐานเกรด A ของไทยอืม
โดยท่อกาสร้าง
เอาเดี๋ยวสิป้ามีทองอีกได้บ่ทา
ทองหมดแล้ว
ทองนี่ทองเก็บมาแม่น่ะ
ทองเหลือง
เอาเก็บไปขายไหมสมุกเจ้า
<laughs> เอาเดี๋ยวสิลืมเนาะโอ้ย
โดยเพิ่นจอดได้สมุกเอง
จอดยังอะนะ
จอดนั้น
การจอดแบบธรรมดาแบบจอดคือเล็กคืออย่างนี้โบอยู่ต้องเอาทองจอด
ในบุญได้สมุก
เออ
อ่า
หักเบิดเอาลงไปนะ
ถ้าอันว่าแนวอันเพิ่นจอดนี่อ้ายอันที่อันแบบเขาเจ้าเสื่อมนะ
โบอยู่
เสื่อมน่ะบ่อยู่
โบอยู่โบอยู่
บ่อยู่เออ
พวกกลัวพวกหยังเนาะบ่อยู่เนาะ
เอาอ้ายเวลา
ตัวนั้นมันเสื่อมเล็กอันนี้มันเชื่อมเลยเฮาเจาะหินแบบแข็งๆโดยตรงเลยอันนี้นะ
โอ
อ๋อสม้มุติ
อันนี้มันก็เป็นเพชรอันนี้นะมันบ่แม่นเหล็กได้มันอันนี้นะแก้วเลย
โอ้ อื
มันเป็นเพชรแก้วเพชร
ม
เอ้าอีอ้ายเวลานั้นเราก็ต้องเอาออกบ่นี่นะ
ป้า ทองหลายก้อนได้บ่ทาทองหลายก้อน <laughs>
แบบใดนะ
เอาบ่เอาเขียวอันนี้เราต้องเอาออกบ่นี่
เอาออกแล้วมันหักเลยค่อยเจาะบ่อก้อนๆนะมันหักค่อยก็เลยเอา
อ๋
อืม
ตัวไม้เพียงใส่
อ เคย
เพื่อเจาะยานมันบ่ลง
เลย เคยมีอยู่บ่แบบที่เราเจาะไปแล้วเขียวเอาขึ้นมาแล้วบ่มีเขียวเขียวหัก
มีเบิด
อืมแขวร้อน
เออแค่รอด
เขียว
<laughs> แขวร้อน
อัน อ้ายสมมุติมันเนาะ สมมุติอันว่าเขียวมันหักอยู่ในบ่อแหละน้ำมันสิออกบ่บัดนี้
ออกคือเก่า
ออกคือเก่า
โดย
มันบ่ตันบ่จ๊ะ
เออ
บ่ตันมันหักมันก็กองอยู่ต่างหาก
อ๋อ โดย มันก็อยู่พื้นเนาะ
แม่มันอยู่พื้นบ่มีปัญหาหยังกระทบหยังเลยนี่นะ
อ๋อโดย ครบบ่ได้สมุกอุปกรณ์เพิ่น
แก๊สโอ๊กซี่เป็นหยัง
อืม
เก็บ
ก็คือ
มีเบิด
ที่ยังครบเบิด
อัน แบบว่าคือแบบว่ารับเจาะน้ำมานี่ได้จักปีแล้วนี่อ้าย
แม่สมุก
จักปีแล้วจ้ะ
7 ปี 8 ปีนี่นะ
7 ปี8 ปีนะ
โอ้ใช่แม่นผู้ใดค่ะเป็นเจ้าของนี่คนใดซะ
คือหัวหน้าเพิ่นที่สิเอาท่อมาแหละไอ้ตูน้
โอ
ก็จะเป็นลูกน้องลูกมือเราซื่อๆ
โอ้เป็นลูกมือของอ้ายเพิ่นเนาะ
แต่ว่าไปกับเราก็หลายปีแล้ว
อื
3-4 ปีแล้วค่อยไปกับเราก็
ม โดย
โดย
ขอแม่พี่น้องเอ้ย
ประสบการณ์หลายเติบเนาะสมุกเนาะ
หลายหลายหลาย
7-8 ปีแล้ว
โดย มาจักคนซะอ้ายมื้อนี้น่ะ
มาสองคนก่อนก็คือหัวหน้าเพิ่นมาเฮ็ดนำโดย้เพิ่นมา
โอ แล้วเพิ่นก็มานำหลังเนาะ
โดย เพิ่นยังไปเวียกไปวัดวัดทันใจเพิ่นว่า
โอ้เห็นเพิ่นว่าอยู่เมื่อวานนี้เนาะเพิ่นก็เลยว่าสิอันให้ทางอันคนงานเพิ่นน่ะมาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> กะว่าเจาะ เลิกนี่ประมาณจักเม็ดนี่อ้าย
กะบ่ถือคือกัน แล้วแต่มันฮอดน้ำหลายเด้
แม่นกะ
โอ
อน้ำพอใช้
เฮาเว้ากั้บเพิ่นน่ะเพิ่นว่า30ปลายขึ้นไปสมุก
30ปลาย
แม่นเพราะว่าเขตนี้เพิ่นว่าให้มัน
อืม
มันจะ
จอมัน 30ปลายนะ
อึดน้ำอยู่แล้วแต่เขต
อื
แม่นเพิ่นว่า
ม
เจาะเลย
ยามนี้มันก็น้ำหลายบัด ยามแล้งมันสิน้ำมันสิบ่มีนะสมุก
โดย อื
น้ำมันจะ
ม
เกินได้
ต้องเอาเผื่อไว้
แม่นเอาเพื่อไว้
โดย
30ปลายเพิ่นน่ะ
โดยอ้าวน้ำมาแล้วบ่ อ่า ผู้สมุนก็หลายดีทุกคนนะ เต็มอยู่ แบบเอาน้ำหนองบ่ล่ะเป็นหนองรวมบ่หรือหนองไปได้น่ะ
หนองรวม
โอ้ เบิ่งๆป้าเอามันยังเหยียบไว้บ่บาดนี้
เอาน้ำหนองรวม เหยียบไว้มันหัวอะไร
<laughs> เอ้า
ผู้ดีเย็นผู้ดีเย็น
โอ้โห
ป้าสิไปยืนเหยียบแบบนั้นเบิดมือบ่ได้เด้หำ
มันออกเบิดในสม
ป้ามีหยังอะน่ะเบิ่งๆ
เพราะเพิ่นใส่สามมันเต็มในสมุก ปัก
ตัดมาพี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีหยังอะน่ะผู้ ปีดๆเลยนี่เนาะ
คุยเครื่องออกคันชิลินนะคุยเสื้อออกไว้
ได้เงินได้คำได้ได้สวยก็คอน้ำมาแล้ว อยากได้ยนต์ก็เลย มีแล้วเนาะไม่ได้คอน้ำแล้วเอ้ย
ป้านกระลุ่มนี่ค่ะเป็นห้องอันไอ้สร้างเพิ่นเองเลยบ่อยน่ะ เรื่องของเฮาบ่พอ
ฮะ
ห้องไอ้สร้างเพิ่นบ่กระลุ่มนี่กระลุ่มใส่น้ำ
ทางนี่เหรอ
โดย ของเพิ่นบ่
ของเพิ่นยืมเพิ่นมา
โอ้
หนูมีของเจ้าของจักอันอยู่ในนี่
โดย อ้าว
นี่เป็นของยืมเพิ่น้
<laughs> โอ นี่ก็ใส่จักรดูดน้ำทุกคนนะ
ยืมเนี่ยยืมน้องนี่ล่ะ
อืม
สมมุติจ้างเฮาเจาะน้ำนี่เฮาไปยังเฮาต้องใส่น้ำนะสมมุติ
เออ
บ่อ้าย
ฮะ
สมมุติพอทำสมมุติ
เจ้าก็จับให้อ้ายเพิ่นแหน่บ่ท่า
ความคือเฮาเจาะเฮาเป็นหยังเฮาต้องใส่น้ำ
คือใช้น้ำนี่ใช้น้ำล่อเลี้ยงมันเป่าขี้มันขึ้นมาเลยขี้เจาะเฮาเจาะลงทางลง
อ๋อโดย
คันบ่มีน้ำแม่นมันเจาะลงบ่ได้เพราะว่าเสียมมันสิตันสิหยัง
โอ
อันนี้เจาะแล้วนี่น้ำทางขี้มันทางหยังที่ดิน้ขึ้นมาแต่ลม
้ โอ
เพราะว่า
ลองฮู้นะเนาะ
แม่น
อ๋อโดยเพราะว่าเฮาเห็นเนาะสมมุติ
เออ
อันเห็นอยู่ไทยนะแบบเพิ่นเจาะแบบ เพิ่นบ่ใส่น้ำนะ
อันนั้นมันรถล้มตัวนั้น
โอ้
รถใหญ่ ราคามันก็สิแพงกว่ากัน
โดยคือแบบบ้านนอก ของหน้าเฮานี่ส่วนหลายจะใช้แบบนี้หน่อยเนาะ
แม่นต้องเอาน้ำมาสมมุติ
ใส่เครื่องน้อยเจาะก็ได้
ถ้าบ่ใดบ่มีน้ำเนี่ยเพิ่นว่าต้องขนน้ำเบิดมือเพิ่นน่ะ บ่นั้นมันถึงบ่น้ำบ่อ้ายที่เฮาขนน้ำเบิดมือ
แม่นแม่นเพราะว่าน้ำมันสิไปตามหูน้ำเลยเพราะมันถึงหูน้ำใหญ่
เจ้าต้องเอาน้ำมาใส่เบิดมือสมมุติ
แม่นบ่อันนี้ใครดีนะที่เอามีน้ำหนอง
โดย
แล้วก็มีสายน้ำอันมาไว้ทุกคนเลยเนาะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิหายน้ำกัน
เออเอาใช้ทางได้บาทนี่ โอ้
เอาขาดิ
ฟ้าแดดแท้ๆนี่เนาะ
เฮ้ยมีน้ำมีในเพิ่นกินอยู่บ่
มีหยังอ่ะน่ะ ดิดน้ำบ่
น้ำในมีเพิ่นกินอยู่บ่ หามาเด้อ
มีว่าซั่น
พอบ่ได้มีหยังได้พอเกือบยังบ่มีใส่
<laughs> ดีใจอยู่บ่ได้ก๊อกน้ำ
โอ้ย ได้นี่ก็สิ มาปลุกสูบนอนแหละนี่
มาปลุกบ่
สิมาปลุกสูบนอนนี่ล่ะ
มาเผาบ่พอ
มาเผาอันนี้ล่ะย่านนิดหน่อยเขาปอนหันปอนหนีลง
โอ้แม่นแหละ
นี่เขามาลิ้นนี่ล่ะ
ปันแห้งแต่อยู่ป่าซ้ำเนาะ
นะไอ้ดินนี่ก็ดินสองดินทรายหินเฮือนนี่เขามาลิ้นมาเพียง
โอ้
มันไหลลงบ่ไหล
โดย ใช้เริ่มเลยบ่บัด
ได้สร้างนี่อยากมานอน
โดย
มานอน นี่ล่ะ นอนไว้ เพื่อที่จะได้เยอะ ทางป่าเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคน เชื่อมทุกคนเลยเนาะ เพิ่นสิเอาน้ำลงหันแล้วก็เจาะถังลงเลยทุกคนเลยเนาะ ป้า
พออย่าดิ
ป้ามีหยังอันนี้
<laughs>
ม่วนได้นี่เนาะ <laughs> ดินน้ำนี่ม่วนได้นี่
<laughs> โดย เย็นบ่ ฮะ แปลกมันแยด
สิเริ่มแล้วบ่บัด กั้นน้ำไว้พอ <laughs> เบิ่งเด้อระวังหางแตนเด้อ โอ้
คือว่า รถอยู่ที่เองมันผ่านเลย อ๋อคนโตใส่ให้อายุ โอ้ เดี๋ยว
ต่อแล้วทุกคนเลยเนาะ โอ้ เอา ขึ้นน้ำปีบัด <laughs> คือเริ่มเจาะเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
เย็นเด้อนี่
อ่ะเดี๋ยวตัดภาพมาทางน้องโบก่อนบาดนี่ เป็นจังไดตื่นเต้นบ่อีหล่ะ
<laughs> ก็ตื่นเต้นดีใจ
ตื่นเต้น <laughs> เต้นแล้วนะ <laughs> ก็แต่งตัวมาอัน ตอนรับ ความข่าวดีพะนะทุกคนป้าเฮ็ดไปลอยเป็นจั่งใดล่ะได้อันนั้นอยู่บ่ได้จุดธูปจุดค้างบอกเพิ่นอยู่บ่
โดย จุดทางหลัง
ป้าโต <laughs>
<laughs> นะ
โอ้โดยดีแล้วเนาะบางเทื่อก็ย้านลืมย้านหยังเนาะก็ส
โดยิ่
งตัวนี้ก็คือสำคัญที่สุดเลย
โดย
อืม ก็มีแต่ว่า
เพราะว่าบัดเดี๋ยวขอสองบ่อนขออยู่นี้แล้วก็ขออยู่หนอง
อืม อืม
ขอนำเพิ่น
แล้วมีอยู่บ่กระตอกกระติกมาใส่น้ำแข็งน่ะเดี๋ยวสิให้อ้ายไปนะบ่มีกระติกติ
บ่มี <laughs>
<laughs> เออเดี๋ยวต้องซื้อใส่ถุงมา อ่ะโอเคเดี๋ยวตัดภาพมาทางพี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่อะไรเนี่ยไปล้างเอาไปหาล้างเอาไป แข็ง ล้างกระติกแข็งก่อน
เลยก็คือตอนนี้ให้เพิ่นไป ล้างกระติกใส่น้ำแข็งเนาะทุกคนเอาจังใดกระทั่งสมุกดาวันก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาต่อ EP 2พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยถ้าว่าผิดพลาดหม่องใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อท้ายนี้มุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี